หนุ่มศรรามพระเอกพ่อหม้ายเลี้ยงลูกดีมากค่ะ ยกมาลัยไหว้ยันแม่บ้านแม่ครัวกันเลยทีเดียว ซึ่งเชื่อว่าค่ะว่าน้องวีจินั้นเติบโตมาอย่างดี สมกับที่คุณพ่อหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ตั้งใจดูแลฟูมฟักเท่าที่พ่อคนหนึ่งทำได้ สนับสนุนทุกกิจกรรมการเรียนรู้ที่คิดว่าดีว่าเหมาะ และที่ป๊าป๊าหนุ่มสอนมาดีตลอดนั้นก็คือการเป็นคนกตัญญูมีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งล่าสุดค่ะได้มีการแชร์มุมน่ารักน่ารักของน้องวีจิพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ปีนี้วีจิอนุบาล 3 แล้วปีหน้าก็ขึ้นป.1 วีจิกราบขอบพระคุณคุณครู แม่บ้านและพี่ๆแม่ครัวทุกท่านนะคะ ที่อบรมสั่งสอนมอบวิชาความรู้และดูแลวีจิเป็นอย่างดี รักและเคารพทุกท่านค่ะแฮชแท็กความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี อนุบาลปรางทิพย์แฮชแท็กสามผู้ไรพ่อลูกอ่อนแฮชแท็กติดดินแต่บินได้สองกายหัวใจเดียวค่ะ